สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปพิเศษ ห้า ราศีดวงเฮง มีลุ้นรับโชคใหญ่งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ครบรอบวันแห่งความหวังของเราอีกแล้ว ขอให้ทุกท่านที่รับชมนะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นกำลังใจค่ะนะ ดูแล้วก็จะได้มีความหวังมากขึ้นนะ จะได้มีแรงต่อสู้ชีวิตกันต่อไปนะคะ ส่วนราศีไหนอันดับใดนะ จะได้โชคได้ลาภมากน้อยก็อยู่ที่พื้นดวงแต่ละท่านด้วยนะคะ ห้าราศีที่แม่หมอคัดมานี้นะ ก็อาจจะมีโอกาสมากกว่าราศีอื่นๆนะ โดยแม่หมอจะเน้นที่แนวทางเสริมดวงโชคลาภสำหรับแต่ละราศีเป็นหลักค่ะ ขอให้ลุ้นกันพอประมาณนะ อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ โดยท้ายคลิปค่ะ เช่นเคยจะมีเลขเด็ดหรือเลขนำโชคมาฝากให้ทุกท่านนำไปพิจารณาด้วยนะ สำคัญที่สุดนะคะ ขอความกรุณาค่ะ งดสปอยในคอมเมนต์นะคะ เอามาเริ่มกันเลย ราศีที่มีลุ้นรับโชคใหญ่งวด สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมาเริ่มที่อันดับที่ ห้า กันก่อนนะคะ ราศีที่มีเกณฑ์ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลลำดับที่ ห้า ได้แก่ ราศีมีนค่ะ ราศีมีนนะรายละเอียดเสริมดวงโชคลาภของคุณ งวดนี้โชคลาภมาจากทางไกลนะคะ อาจจะต้องเลือกซื้อลอตเตอรี่ช่วงที่เราเดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางทำงานนะคะ หรือบางทีชาวราศีมีนอาจจะต้องตัดสินใจซื้อโดยที่เราซื้อเลขที่ มันไม่ใช่เลขที่เราชอบอะค่ะ ไม่ใช่เลขที่ชอบ ไม่ใช่เลขที่อยากจะซื้อ บางทีเราก็ไปมองๆแล้วเออไม่มีที่อยากได้เลยนะ แต่ว่าแหมถ้าจะไม่ซื้อก็กลัวเสียดาย ก็อาจตัดใจหยิบมาสักใบนะคะ มันจะเป็นสถานการณ์ประมาณเนี้ย ไอ้ใบที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนั่นแหละ มีโอกาสถูกรางวัลได้นะ ดังนั้นงวดนี้นะคะ ก็แนะนำซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้ชายนะคะ ถ้าทางออกแนวป๋าๆแนวเสี่ยใหญ่ใจปั้มนะคะ ก็ต้องพูดอย่างนี้นะ เหมือนเป็นนักธุรกิจอะไรประมาณนี้แหละค่ะนะ ยังไงขอให้ชาวราศีมีนโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ต่อไป ไปถึงลำดับที่สี่แล้วค่ะ นาราศีที่มีเกณฑ์ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ อันดับที่สี่ได้แก่ ราศีเมษ รายละเอียดเสริมดวงสำหรับชาวราศีเมษงวดนี้นะคะ เลือกซื้อลอตเตอรี่ได้จากทั้งคนขายที่เป็นผู้หญิงและผู้ชายนะคะ งวดนี้ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรซับซ้อนสำหรับชาวราศีเมษ ถ้าเป็นคนขายผู้ชายนะ ต้องออกแนวหน้านิ่งนะคะเออหน้านิ่ง โหดโหด พูดน้อยต่อยหนัก เป็น เป็นลักษณะเนี้ยนะ เขา เขาจะไม่มาแบบว่า เออ นะ ซื้อรถหน่อย เฮงเฮงเรื่อยๆ อะไรประมาณเนี้ย เขา เขาจะไม่พูดลักษณะนี้นะคะ เขาจะนิ่งๆ ขายเฉยๆ นะ แต่เราก็ต้องเลือกกับคนนี้แหละ นะ ส่วนถ้าจะซื้อกับคนขายผู้หญิง ต้องแต่งตัวเลิศเรียบหรูดูดีมีระดับต้องแบบนั้นเลยแต่ว่าก็ไม่พูดเยอะเหมือนกันนะคะเออทางฝ่ายหญิงก็จะหน้านิ่งๆเหมือนกันแต่ว่าเขาจะแต่งตัวดีนะคะดูดูหรูหราดูเป็นคนที่เนียบนะคะเรียบหรูประมาณนั้นแหละนะเป็นเคสเสริมดวงง่ายๆสำหรับชาวราศีเมษยังไงก็หาคนขายลักษณะนี้ให้เจอนะคะโชคดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะเป็นอันดับที่สี่เนาะ ต่อไปค่ะราศีที่มีเกณฑ์จะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ลำดับที่สามได้แก่ ราศีมังกรนะคะราศีมังกร รายละเอียดที่จะช่วยเสริมดวงโชคลาภของคุณงวดนี้ราศีมังกรผู้หญิงให้โชคนะคะ ผู้หญิงให้โชคคือเราอาจจะแบบว่าเอออาศัยดวงของผู้หญิงคนนี้หรือจะฝากเขาซื้ออ่าเลือกเลขที่แบบว่าเออหรือใบที่เขาแบบว่าเออเขาจะหยิบอะไรให้เราก็ได้นะนะอาจจะเป็นดวงแฟนนะดวงเพื่อนสาวน้องสาวพี่สาวนะหรือแม้กระทั่งดวงแม่ได้หมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราเราอาศัยดวงเขานะผู้หญิงให้โชคเราไงนะงวดนี้หรือว่าเราจะเลือกซื้อจากลอตเตอรี่เออเลือกซื้อลอตเตอรี่จากคนขายที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะงวดนี้ต้องเลือกซื้อจากคนขายที่แต่งตัวดีหรูหราแล้วที่สำคัญนะรูปร่างอวบอิ่มนะกอดนะออกแนวนั้นนะคะก็จะแบบเอออวบอวบหน่อยนะคะไม่ไม่ไม่เป็นแบบผอมแห้งผอมแห้งแรงน้อยนะสำหรับเอ่อชาวราศีมังกรผู้ชายนะแม่หมอบอกว่าหน้ากอดเฉยๆนะเราไม่ไปกอดสุ่มสี่สุ่มห้านะคะไม่ได้เด้ออะยังไงก็ขอให้ชาวราศีมังกรนะเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านเลยนะคะ ต่อไปค่ะมาถึงลำดับที่สองราศีที่มีเกณฑ์ถูกสลากกินแบ่งงวด สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ลำดับที่สองได้แก่ ราศีพิจิกจ้า รายละเอียดเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีพิจิกนะคะงวดนี้นะคะทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านเรานะเกี่ยวกับบ้านนะเกี่ยวกับคนในบ้านนะก็คือจะเรียกว่าคนในบ้านให้โชคก็ได้เราอาจจะเลือกซื้อแบบว่าเออวนมาที่เลขที่บ้านก็ได้นะคะเลขที่บ้านที่อยู่กันเป็นครอบครัวเนาะหรือถ้าสมมุติว่ามีคนในบ้านคุณที่มีโชคบ่อยๆถูกลอตเตอรี่บ่อยๆฝากเลยค่ะนะให้เขาหยิบให้ให้เขาซื้อให้หรือว่าเราก็รู้ว่าเออเขาซื้อเลขไหนก็อ่ะอ่ะเสริมดวงกันไปนะคะจะเป็นลักษณะนั้นให้เขาซื้อให้หยิบให้หรือแม้กระทั่งสมมติว่าคุณไปเลือกเองนะใบที่ถูกรางวัลนะต้องบอกว่าใบที่มีโอกาสถูกรางวัล อาจจะเป็นเลขที่คุณไม่ชอบเป็นตัวเลือกรับเออเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆนะคะต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกคนจะเฮงนะซื้อใบไหนซื้อที่ไหนจากใครก็เฮงทั้งนั้น นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าดวงเรามันสู้ดวงคนในบ้านไม่ได้เราก็อาศัยดวงคนในบ้านนะคะคือบางทีเราจะรู้แหละว่าเอ่อเรามีโชคด้านนี้หรือเปล่าถูกอยู่บ่อยๆไหมประมาณนี้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกพิจิกนะคะเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านด้วย ต่อไปค่ะ อันดับที่หนึ่งมาแล้ว ราศีที่มีเกณฑ์จะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ลำดับที่หนึ่งได้แก่ ราศีธนูจ้า นะ ราศีธนูลัคนาธนูได้หมดเลยนะคะ นะ รายละเอียดเสริมดวงนะ สำหรับ เอ่อ ชาวราศีธนูงวดนี้นะคะ โชคลาภมาจากแดนไกลค่ะ นะ มาดัก มาจากแดนไกล เช่น เราอาจจะต้องเดินทางไปถิ่นอื่นที่ต้องซื้อไปอำเภออื่น อาจจะเป็นช่วงเดินทางท่องเที่ยว ช่วงเดินทางไปทำงานนี้ก็ได้นะคะ หรือเดินทางไปหาเลขเด็ดๆก็ได้เช่นเดียวกันนะ เอาที่เราสะดวกนะคะ นะ ไป ไปซื้อที่อื่น ต้องเดินทางไปซื้อ ต้องเดินทางไปหาเลขเด็ดๆ หรือบางทีเลขเด็ดมาจากทางไกลอาจจะเป็นลักษณะมีคนมาส่งข่าวนะคะ มีคนส่งข่าวมา เออ เธอ เธอ นะ เนี่ยได้เลขมาจากที่โน่นที่นี่ต้องเป็นทางไกลนะคะ แล้วก็ชาวราศีธนูอาจจะต้องมากกว่าหนึ่งใบนะคะ งวดนี้ เพราะอะไรต้องกลับเลขด้วยค่ะ บางทีมัน มัน มันจะเปลี่ยนไป มันจะแปลไปนะคะ คือเรียกได้ว่า อ่า เราจะซื้อเลขนี้แหละ บางทีต้องกลับด้วย หรือบางทีมันจะเลื่อน <laughs> เลื่อนไปอีกหนึ่งเลขนะ เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงอะไรเงี้ย แต่ยังไงก็ตามแต่นะ แม่หมอต้องบอกว่าสรุปว่าดวงคนจะเฮง ไม่ว่าจะซื้อยังไงก็เฮงนะคะ อันดับหนึ่งนะ ราศีธนูแม่หมอต้องบอกว่าไพ่ดีมากๆค่ะนะ เรียบร้อยก็ขอให้ชาวราศีธนูเฮงๆรวยๆ สุดท้ายแล้วค่ะ เลขเด็ดจากการเสี่ยงทายไพ่ที่แม่หมอนำมาฝากทุกท่าน ให้ได้นำไปประกอบการพิจารณานะคะ เราจะชอบหรือไม่ชอบเราลองดูก่อนนะ เลขเด็ดประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ แปด สาม หนึ่ง ห้า มาสี่ตัวนะคะ งวดนี้ แปด สาม หนึ่ง ห้า ก็ลองสลับสลับกันดูเนาะ แล้วแต่ที่เราชอบ สุดท้ายค่ะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านสมปรารถนานะคะ งวดหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ